ยี่สิบเก้า ทีมงานของลุงฟิสต่อเนื่องกันครับ ชีวิตของแมทที่ผิดหวังในรักเก่าเนี่ยมันยังไม่พอครับ มันต้องมาหัวร้อนจนกระทะไหม้กับข่าวที่วิลสันฟิสเนี่ยจะลงสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนิวยอร์กอีกครับ และภาพจะตัดมาที่คิงพินและก็ทีมงานหาเสียงโดยเราจะได้เห็นบัคแคสแมนที่รับบทโดยอาร์ตี้ฟูซานโดยที่ใน comic เนี่ยบัคแคสแมนหรือสมญานามบูเลตเนี่ยจะเป็นนักฆ่าอดีตสายลับของรัฐบาลสหรัฐที่มีความสัมพันธ์กับวิลสันฟิสหรือคิงพิน โดยที่เขาเนี่ยจะปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะบูเลตในหัวหนังสือ Daredevil Volume หนึ่ง เล่มที่ สองร้อยห้าสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และก็ไปเป็น host ของ Symbiote Phase ในหัวหนังสือ Extreme Carnage Phase Volume หนึ่ง เล่มที่ หนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ ส่วนเจ๊คนนี้เนี่ยจะชื่อชีล่าลิเวล่าที่รับบทโดยซามิน่ากูวาร่าแหมดูจากนามสกุลแล้วเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นญาติฝ่ายไหนของนเชกูวาร่าหรือเปล่านะครับเนี่ย
กูหลานนั่นเชนะเว้ย เฮ้ยไม่เอาใจเย็น มึงก็หุบปากเลย ไอเชเอาปืนมา
ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครใหม่ในซีรีส์นี้เลยครับ และตัวละครใหม่ในซีรีส์นี้อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่บอกให้ลุงฟิตอย่าเปลี่ยนแนวเพราะในโซเชียลเนี่ยกำลังปังเลยครับ เขาจะชื่อแดเดลเมรกที่แสดงโดยไมเคิลกันโดฟินีด้วยนั่นเองครับ